สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่อง YouTube ดีๆ ที่มีเทคโนโลยีมาฝากนะคะสำหรับวันนี้เดียจะมาแนะนำเกี่ยวกับการใช้งานของ Microsoft Office Word พื้นฐานนะคะ ซึ่งสมัยนี้เดี๋ยวนี้มันจำเป็นสำหรับการสมัครงาน หรือการทำงานเอกสารหลายๆอย่างนะคะ ที่จำเป็นต้องใช้ในส่วนของโปรแกรม Office ทีนี้วันนี้เดียเป็นคลิปแรกนะคะ เดียจะขอมาแนะนำเกี่ยวกับการใช้งานเบื้องต้นเกี่ยวกับการตั้งค่าหน้ากระดาษการเปิดหน้ากระดาษอันดับแรกของของมือใหม่เลยนะ แล้วเดี๋ยวคลิปถัดๆไปเดียจะสอนการใช้งานฟังก์ชันอื่นเพิ่มเติมนะคะ โอเคสำหรับวันนี้เดียจะมาแนะนำการใช้งาน Word ในเวอร์ชั่นของเก่าหน่อยค่ะ ซึ่งในเครื่องเดียมันจะมีของ สองพันเจ็ด นะคะ อันดับแรกเราก็เปิดไปดับเบิลคลิกนะคะ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวปิดออกไปก่อน เนี่ยค่ะ Microsoft Office Word นะคะ เราสามารถบางเครื่องก็จะเข้าได้จากไอคอนหน้าจอนะคะ สำหรับใครที่ไม่ได้ตั้งค่าไว้ที่ใดในไอคอนหน้าจอเราไปที่ Start แล้วก็ All Program ค่ะ จากนั้นหา Microsoft Office นี่ไง คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็เราไปเลือกในส่วนของ Microsoft Office Microsoft Office Word สองพันเจ็ด คลิกหนึ่งครั้งค่ะ เมื่อเราเปิดมาแล้วนะคะ หน้าแรกสิ่งที่เราจะเจอก็คือเป็นกระดาษสีขาวๆอย่างนี้ ในรูปแบบนี้นะคะ เราสามารถปรับเปอร์เซ็นต์ได้ตรงนี้นะคะ กดค้างไว้แล้วก็เลื่อน เปอร์เซ็นต์ปกติก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็สามารถเลื่อนดูทั้งกระดาษ อันนี้เราเปรียบเสมือนกระดาษ เอ สี่ หนึ่งใบนะคะ ก็จะเห็นอย่างนี้ แล้วก็เราสามารถตั้งค่าหน้ากระดาษ บาง บางงานก็จะเป็นแนวตั้ง บางงานก็จะเป็นแนวนอนนะคะ เราสามารถมาเซตได้ที่ตรงหัวข้อ Page Layout นะคะ แล้วก็เลือกตรงนี้ เราสามารถเลือกเป็นแนวตั้ง หรือจะเป็นแนวนอนก็ได้นะคะ นี่คือกระดาษแนวนอน อันนี้ก็คือกระดาษแนวตั้ง ต่อไปก็คือการพิมพ์ข้อความนะคะ เราสามารถกดเคอร์เซอร์นะคะ ให้ขึ้นกระพริบแบบนี้ ไปในหัวข้อ Home แล้วก็ไปเลือกตรงฟอนต์ตรงนี้ค่ะ อันนี้คือเราเลือกฟอนต์นะ ส่วนใหญ่จะเป็นอนุสนา New ขนาดมาตรฐานคือ สิบหก หัวข้อก็จะเป็น สิบแปด ในส่วนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวทดลองการทำรายงานนะ ไปที่ สิบแปด หัวข้อ จากนั้นพิมพ์ข้อความได้เลยค่ะ รายงานประจำวัน ทีนี้เราได้แบบนี้แล้วเราจะปรับขนาดหรือเลื่อน ปรับให้มันหนานะคะ กดเมาส์ค้างไว้แล้วก็คลุมดำ ตัว B คือตัวหนา ตัวนี้คือตัวเอียงนะคะ ตัวนี้ก็คือเส้นเส้นใต้ หากเราไม่เอาใช่ไหม ตรงนี้มันจะเป็นไฮไลท์อยู่ เราก็กดคลิกอีกครั้งนึงเพื่อเอาออก วันที่ หนึ่งมกรา เอาเปลี่ยนค่ะ รายรับ รายจ่าย อันนี้เดี๋ยวสมมติให้นะ อันนี้มันหนาอยู่ใช่ไหม เราสามารถคลุมดำแล้วก็ออกได้ค่ะ ขนาดมาตรฐานปกติจะอยู่ที่ สิบหก สิบหก โอเค วันที่ หนึ่ง มกราคม สองห้าหกห้า โอเคนะ อันนี้ อันนี้เดี๋ยวไกด์ไลน์ให้เป็นตัวอย่างนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะลองทดลองดู พรีวิวกันนะคะ โอเค สิบหก นะ อ่า เมื่อเราได้เอกสารอย่างนี้แล้ว ใช่ไหม เราก็ไปลองทดลองดู พรีวิว กับไปที่ไฟล์ print print preview เพื่อดู preview เนี่ย ตัวอย่างในกระดาษ หนึ่ง เอ สี่ เนี่ย เรามีอะไรบ้าง อันนี้สามารถใช้ preview ดูได้ หรือจะเอาไว้สำหรับการสั่ง print ก็ได้นะคะ เดี๋ยวในคลิปต่อไปเดี๋ยวจะสอนวิธีการสั่ง print ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ โอเค เมื่อเราได้ชิ้นงานแล้วในการเซฟนะคะ เราไปที่ตรงหัวข้อกลมๆเนี่ยค่ะ แล้วก็ไปมันจะมีเซฟสองแบบนะคะ เซฟ แล้วก็ Save as Save as คือการเซฟในครั้งแรก ที่ทำการตั้งค่าชื่อ อันนี้เราเป็นรายงานประจำวัน เราเป็นในส่วนของเดือนมกรานะ สองห้าหกห้า อ่า เรา เราพิมพ์ชื่อนะคะ นี่คือชื่อแฟ้มรายงานเรา ก็คือชื่อโฟลเดอร์ ในที่นี้เราจะเก็บใน My Document แต่ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะสร้างโฟลเดอร์ไว้ก็ได้นะคะ โอเค จากนั้นเดี๋ยวเลือก Save ค่ะ จะเห็นได้ว่าตรงชื่อหัวข้อตรงนี้เราเปลี่ยนเป็นชื่อของเราแล้ว นี้เราเข้าไปดูนะ My Document นี่รายงานประจำวันของเราก็มานะคะ กรณีที่ของการเซฟนะคะ ก็คือสมมติว่ารายงานประจำวันมกรา เรามีการแก้ไขเพิ่มเติม สองพันห้าร้อย บาท อันนี้เป็นรายจ่าย ไม่มี สมมตินะ เดี๋ยวสมมตินะ ไม่มี เนี่ย กรณีที่เรามีการแก้ไขเพิ่มเติม เราสามารถกดไฟล์ เซฟ ได้เลยค่ะ มันก็จะยังบันทึกในชื่อเดิมนะคะ แต่หากว่าถ้าเราจะเปลี่ยนชื่อ สมมุติว่าเปลี่ยนเป็นเดือนกุมภาพันธ์เราสามารถมาที่หัวข้อ Save As แล้วก็แก้ไขชื่อเป็นชื่อใหม่ได้เลย โดยที่ใช้ฟอร์มเดิมก็ได้ค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามการรับชมนะ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปเดี๋ยวจะมาสอนเกี่ยวกับ Microsoft Word เพิ่มเติมให้อีกครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ